สวัสดีครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ เอาไม่ได้ขึ้นเหรอวันนี้ ไม่ได้ขึ้นเหรอ
บ่สบายแม่
บอก เป็นหยัง
ปวดหัวละห้า
พักผ่อนพักผ่อน หายไปไป เอาอยู่ติ เอาอยู่ติ โอ้ อ่ะ เฮ้ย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 
เงินออกดีต้องมาโอนให้เมียได้เนี่ย
เมียเข้ากันละละ
อันนี้ไม่ได้โอนครับ
หายเลย <laughs> เฮ้ย ข้าอยู่อ่านข้าอยู่หมอนี่นี่จับหมอนี่บ่ได้จับเลยเดี๋ยวเขามาเอาเลยจังหน่อย เอาเหลือสำนี่ ฝากซาลาไว้
บ่
ฝากซาลาไว้ ซาลาใส่ชุดเซ็กซี่นะเลยผมว่าเนี่ย ซาลาจะไปขึ้นหน้ารถได้บ่นี่ ตุ๊กตาหน้ารถ ไม่ได้ค่ายัง แค่มือ หามือหามือนะ วันนี้เราเดินทางต่อที่ อำเภอน่าจะรวยนะครับ นาที่ว่าการอำเภอน่าจะรวย ต้องตื่นมาฟังเตือนล่านาลาเสมอ แมน เพราะมันร้อนไหมเพลงร้อนไหมหมานบอ
เบิดคืนได้20 บาทค่ะ
สุดยอดแล้ว
พี่น้องค่ะ
สุดยอดแล้วหมานบอหมานบอ
เบิดขึ้นได้120 บาท บ่ได้จักบาท
อย่ามา
อีหลี
มึงต้องเบิ่งเงาหน้ามึงแล้วเอาทายคุณพูดกันนะ หนึ่ง
โอ้ยใส่ไฟแน่พุ่นแหม่หันมาพี่หันมาพี่มันแหนกตาแหลกเดี๋ยวตนมันแน่
เอา
โอ้ยไม่เห็นสันมา สันใดบุมันเราเสียวหน้าปก แต่ว่าใครปกสวยๆไง
ไปเลยแล้ว
ปวดขา พุงเจาไม่พอแต่อิ่มอ้าวเดี๋ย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 ว
ไปเปลี่ยนชุดฟ้าวไป เซเว่นแรก
ฮะจะเป็นแรก
ไปละ ยังล่ะยังล่ะ ปาดพระเอกไงก็พระเอกหน่อยไหม ล่ะ พระเอกไงก็พระเอกหน่อยสุดยอดเลย เฮ้ย เออ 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 เอาเลยเอา โอม เป็นหยัง เป็นหยังมือนี่ คือร้องเพลงจังสัน ฮะ เป็นหยัง
เรื่องเราก็ได้อะไร
ฮะ
เราก็ได้
ลองพิษลองถือกอยู่ ไม่ต้องคิดหยังหลาย
มันบ่ผิดดอก
ฟังอยู่ดิ
เดี๋ยวลองได้อยู่
ดู บรรยากาศโอ้โห สองพระเอกดาวรุ่ง สองพระเอก พ่อลุงครับ สองพระเอกพ่อลุงครับ
ขอบคุณช่องปาโก้นะครับที่
โอ้ยปากโกจะได้ป๋าหมดด้วยนี่
ปาโมด ขอบคุณช่องปาโมดนะครับเตงนะครับ
เออปา
ก็ขอบคุณบ้านฮักน้องมานะด้วยนะครับ
ขอบคุณบ้านฮักพ่อวัดด้วยนะครับ
พ่อเอกได้ป๋าเอกได้เยอะเนาะ
อันนี้
ป๋าเอกรัตนบุรีนั่นนี่
บ่าวเอกรัตนบุรีต้องขอขอบคุณแม่ฮักอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณแม่บุญมาครับ
อันนี้ดีสัตว์
อันนี้
มื้อนี้อันใส่ถุงน่องเขาอีกเด้อมื้อนี้เขาเซเว่นอีกเด้อ
อันนี้บ้า
มันเป็นอย่างก้นเมืองหลายหมอ
อันนี้เบ้าตัน
เดี๋ยว
ขอบคุณมากฮะทุกคนนะแต่มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ
ไปหนูอยากหนักคอมากเลยตอนนี้หนูไม่ได้หนักคอมานานมากแล้วอะ
ใช่ใช่เอาตันปวดขาหายหรือยัง
ตันปวดขาหายยัง
อะไรหายแล้วขาพี่เฉย
อันนี้เบาตันรัตนบุรีครับฝากด้วยนะครับ
โอ้ เอาปัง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  มันปังปัง บรรยากาศนะครับผมเก็บของเต้ยลาเดินทางต่อนะครับ เจอกันที่ น่าจะรวยปะของกินเยอะแยะเลยของกินเยอะแยะเลยวันเนี้ย ใช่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  พี่เปาหมานะพี่เปา เข้ามาดูเด้ศรีสะเกษ
บ่ค่อยมีใครได้ติปเลย
เออ
แต่ว่ามันกับโพดโพดบ่ได้ติปจักบาท
เขามาคนหลายบ่มื้อนี้คนหลายบ่
ฉากแรกฉากสอง หลายแล้วก็เต้นพร้อมแล้วก็บ่ได้ แต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้คนอื่นก็บ่ค่อยได้คือกันหรอวะ ลบไทยก็บ่ได้บาท
พี่เบียร์ก็บ่ได้ได้ล่ะพี่เบียร์ได้30,000นึง ขอบคุณครับขอบคุณ ที่การุณเป็นแรงใจวันที่18เล่นอุดรเสร็จก็กลับบ้านนะครับ อุดรเล่นอุดรเสร็จก็กลับบ้านไปธุระ 2-3 วัน 3-4 วันว้าวสายันซ่ามากเลย งานหยังนอ เอาวันนี้ไปบ้านใกล้บ้านโชคไหมนี่
ใกล้ค่ะ
ใกล้ไหม
15 โล
โอ้ไปบ้านยาบ่มื้อนี่ <laughs> ไปบ้านยาติโอ้ เออเด้อเด้อไปกินต้มไก่เด้อ ตามสิไปบ้านยามื้อนี่ สิไปบ้านยา เออ
โอ้ยมันเนี่ยรถบ่ต่ำมา
กลับบ่มื้อนี้โชคกลับบ่ อุ้ย โอ้ยแจ้งสว่างคาตา ป้าดเนี่ยพุ่น จานบาทสู่เขาด้วยจานบาทยางบอกห้อยเลยพุ่นกิกตะลิตน หนุ่มนาจะด้วย ฮักสาวอำเภอเลด แต่ว่ามันมีเหตุ ให้สองเฮาพอแหลมหมานบ่มื้อนี่
บ่ได้บายเงินจักบาท
อย่าว่า
เอาว่าต่อแต่ปีตะเวน ไม่พูดอะไรเลย
แม่น เล็กหน่อยกันเลย <laughs> พูดไปไหนคือกัน โอ้ โอ้ เอาพี่น้องครับพอกัน ต่อไปครับ
ตามันบ่เอาเด้อบ่หายเลยบัด
ฮะ แน่น
ได้กินแน่แต่ FC ได้กินเบียร์แล้วเด้เบียร์ป๋องหนึงอะติพ่อ คนน้อยๆไหม
บางทีก็ วนบวชว่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่ครับ
เบียร์อยู่พี่